เจมส์ แม็คคอนเนลเซ็นสัญญาฉบับใหม่กับลิเวอร์พูล เตรียมย้ายไปร่วมทีมอาแจ็กซ์แบบยืมตัว
เจมส์ แมคคอนเนลกองกลางลิเวอร์พูลเซ็นสัญญาฉบับใหม่กับสโมสรเป็นเวลา ห้า ปี และเตรียมย้ายไปร่วมทีมอาแจ็กซ์แบบยืมตัว ในฤดูกาล สองพันยี่สิบห้าถึงยี่สิบหก แมคคอนเนลจะเข้ารับการตรวจร่างกายก่อนย้ายมาอยู่กับสโมสรในเอเรดิวิซีหลังจากบรรลุข้อตกลงกับลิเวอร์พูลและดาวเตะวัย ยี่สิบ ปีรายนี้ ก่อนหน้านี้มีข่าวได้รับความสนใจจากหลายสโมสรในยุโรปและเดอะแชมเปี้ยนชิพ แต่อาแจ็กซ์คว้าตัวแมคคอนเนลได้สำเร็จ ซึ่งส่วนใหญ่ต้องขอบคุณจอห์นไฮติงกาหัวหน้าโค้ชของทีม ที่ชื่นชอบนักเตะทีมชาติอังกฤษรุ่นเยาว์รายนี้ ซึ่งเคยร่วมงานกับเขาที่ลิเวอร์พูลมาก่อน และความต้องการหมายเลข หก หลังจากการจากไปของจอร์แดนเฮนเดอร์สัน ไฮติงกาเคยเป็นผู้ช่วยของอาร์เน่สล็อตหัวหน้าโค้ชของลิเวอร์พูลเมื่อฤดูกาลที่แล้ว ก่อนที่จะย้ายไปคุมทีมอาแจ็กซ์ อิปสวิชทาวน์ซึ่งเคยให้ความสนใจไทเลอร์มอร์ตัน อดีตกองกลางลิเวอร์พูล ก่อนที่จะย้ายไปลีอง รวมถึงเวสต์บรอมวิชแอลเบียน ฮัลซิตี้ และออกซฟอร์ดยูไนเต็ด ทีมร่วมลีกแชมเปี้ยนชิพ รวมถึงสเติร์มกราส ทีมจากออสเตรีย ต่างก็เคยให้ความสนใจแมคคอนเนลในช่วงซัมเมอร์นี้ การเจรจาอย่างรวดเร็วของอาแจ็กซ์ ความสามารถในการมอบโอกาสลงเล่นฟุตบอลยุโรปให้กับแมคคอนเนลในฤดูกาลนี้ และความรู้โดยตรงของไฮติงกาเกี่ยวกับวิธีการของสล็อตล้วนเป็นปัจจัยที่ทำให้ลิเวอร์พูลตัดสินใจ เลือกพวกเขาเป็นเป้าหมายที่เหมาะสมสำหรับผู้สำเร็จการศึกษาจากอะคาเดมี่ ซึ่งสโมสรจากเมอร์ซี่ไซด์มองว่าจะเป็นผู้เล่นตัวจริงในอนาคต แมคคอนเนลก้าวขึ้นมาจากระบบอะคาเดมี่ของแอนฟิลด์และทำผลงานได้ดีในนัดเปิดตัวในแชมเปี้ยนส์ลีกไปเยือน พี เอส วี ไอโฮเฟนในเดือนมกราคม นั่นทำให้หลายทีมตระหนักถึงระดับการเล่นของเขา และอาจมีการยืมตัวเกิดขึ้น หากสล็อตไม่ประทับใจมากพอ ที่จะเก็บแมคคอนเนลไว้เป็นส่วนหนึ่งของทีมชุดใหญ่ สัญญาฉบับใหม่จะทำให้แมคคอนเนลอยู่กับทีมไปจนถึงเดือนมิถุนายนปี สองพันสามสิบ และเขาจะอยู่กับอาแจ็กซ์ตลอดฤดูกาล ก่อนจะกลับมาในช่วงซัมเมอร์ปี สองพันยี่สิบหก อาแจ็กซ์คือที่ที่สมบูรณ์แบบ บทวิเคราะห์โดยเจมส์ เพียร์ส ผู้สื่อข่าวลิเวอร์พูล ลิเวอร์พูลเชื่อว่าอาแจ็กซ์คือที่ที่สมบูรณ์แบบสำหรับเจมส์ แมคคอนเนล นักเตะดาวรุ่งที่จะพัฒนาฝีเท้าได้อย่างน่าตื่นเต้นต่อไป พวกเขารู้ว่าเขาจะอยู่ในมือของจอห์นไคติงกา หัวหน้าโค้ช ซึ่งเคยทำงานร่วมกับเขาในฐานะผู้ช่วยผู้จัดการทีมของอาร์เนสสล็อตเมื่อฤดูกาลที่แล้ว และยักษ์ใหญ่จากเนเธอร์แลนด์ยังจะมอบโอกาสให้เขาได้สะสมประสบการณ์ในแชมเปี้ยนส์ลีกให้มากขึ้นอีกด้วย สัญญาฉบับใหม่ ห้า ปีนี้เป็นเครื่องพิสูจน์ถึงความยิ่งใหญ่ของแมคโคเนล พวกเขามองว่าเขาเป็นนักเตะทีมชุดใหญ่ในอนาคต กองกลางชาวนิวคาสเซิลรายนี้ทำผลงานได้อย่างประทับใจ นับตั้งแต่ย้ายจากซันเดอร์แลนด์มาร่วมทีมอะคาเดมี่ของสโมสรในปี สองพันสิบเก้า เจอร์เกนคล็อปส่งเขาลงเล่นนัดแรกให้กับทีมในเกมยูโรปาลีกกับตูลูสในเดือนตุลาคม สองพันยี่สิบสาม และเขาได้ลงเล่นถึง เก้า นัดในฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม สามถึงยี่สิบสี่ โดยเฉพาะอย่างยิ่งผลงานที่โดดเด่นจากการเป็นตัวสำรองในนัดชิงชนะเลิศคาราบาวคัพที่เวมบลีย์ที่ชนะเชลซี เขาเกือบจะถูกปล่อยยืมตัวเมื่อฤดูซัมเมอร์ที่แล้ว แต่อาการบาดเจ็บที่ข้อเท้าทำให้เขาต้องอยู่กับทีมต่อไป มีการพูดคุยเรื่องการยืมตัวอีกครั้งในช่วงตลาดซื้อขายนักเตะเดือนมกราคม แต่ฟอร์มการเล่นอันโดดเด่นของเขาในเกมเยือน พี เอส วี ไอโฮเฟนในแชมเปี้ยนส์ลีกทำให้สล็อตตัดสินใจเก็บเขาไว้เป็นตัวสำรองตลอดฤดูกาลที่เหลือ เขาพลาดการทัวร์เอเชียช่วงปรีซีซั่นเมื่อเดือนที่แล้ว เนื่องจากมีปัญหาเรื่องความฟิตเล็กน้อย แต่การต้องพักรักษาตัวชั่วคราวในช่วงซัมเมอร์นี้มีแนวโน้มที่จะถูกลงโทษ รายชื่อผู้ที่สนใจเขามีเวสต์บรอมวิชแอลเบียน ออกซฟอร์ดยูไนเต็ด ฮัลซิตี้ สเติร์มกราส และอิปสวิชทาวน์ แต่อาแจ็กซ์เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจที่สุด และเมืองหลวงของเนเธอร์แลนด์ก็รออยู่